ทุกคนครับช่วยด้วยครับผมกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์เพื่อที่จะช่วยผมออกจากไอ้พวก Siren Head เลยพวกผีเปรตทั้งหลายทุกคนช่วยผมด้วยครับขอคนละ1ไลค์ก็พอเอ้ยอย่ามากินฉันนะเว้ยไอ้พวกผีเปรต
เซนครับ Official
เฮ้ยเขียวเอาให้เขียวหายโอเคมานี่
อยู่นี่
นี่ตามมาลุงมะขามเรียกแล้วเนี่ยเฮ้ยลุงมีอะไรเนี่ย
เออไป ลง
มากันแล้วว่ะ
มาแล้ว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 เฮ้ย
มีหลังอ่ะ
ลุงมีอย่างอ่ะ
เมื่อกี้ลุงไม่อยากจะโม้นะลุงเดินไปข้างหน้าลุงพบกับ ถ้ำผีเปรตบ้านผีเปรต
ฮะ
ฮะ
บ้านผีเปรตเป็นไงบ้านผีเปรตลุง
ไม่รู้เอาง่ายนะพวกแกสองคนจงไปเสี่ยงชีวิตเพื่อเอาเงินมาให้ลุงซะเผื่ออาจจะมีสมบัติ
กี่รอบแล้ว
เดี๋ยวลุงผมทำเลยนะสมบัติที่ผมให้ลุงไปเขาวก่อนเยอะๆเนี่ยลุงเอาไปไหนหมด
โอ้ยลุงนะเอาไปบริจาคไง เนี่ยนักศึกษานะเขาไม่ค่อยมีอะไรนะนักศึกษาเขาไม่มีค่าเทอมลุงก็ไปบริจาคนิดหน่อยนะ
อ๋อ
บริจาคไม่มีค่าเทอมโอเค
เองคิดแบบ
อ่ะพอเข้าใจได้โอเคงั้นเดี๋ยวผมจะไปให้แล้วกันนะถือว่ารอบนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ผมไปให้
ไปเลย
อ๋อโอเค
โอเค ไปเลยก็ไปเลย
เดินทางปลอดภัยเด้อ
เฮ้ยอะไรเนี่ยลุงเขาบริจาคให้นักศึกษาคืออะไรวะ
นั่นดิแปลกๆว่ะ
นั่นดิแปลกๆนะเฮ้ยเฮ้ยนั่นหรือเปล่าว่าบ้านผีเปรตที่ลุงบอกอ่ะใช่ป่ะ
ใช่ปะ
เฮ้ยไปดูโหมี4บ้านเลยว่ะมีผีเปรตอะไรบ้างวะเนี่ยอยากรู้อ่ะลองเข้าไปข้างในป่ะ
ใช่แหละ ไป
ว้าวน่าสนใจเว้ยเฮ้ยไปบ้านแรกเลยป่ะบ้านแรกมาเฮ้ยสีน้ำตาลขอร้องแล้วละ
ไปแรก มาเสียบมาเสียบมาเสียบ
อาจจะน่ากลัวก็ได้นะเว้ยพอไหม
จริง
1
มา
2 3ไป
เฮ้ย
เฮ้ยที่นี่ดำโอ้ยนี่ไงเราโผล่มาแล้วเฮ้ยเพื่อน นั่นไง
ขา
Siren Head แน่เลยผีเปรตใช่ไหมเนี่ยใช่ด้วย Siren Head
เฮ้ยเปรต
อันนี้เป็นผีเปรตหัวลำโพงเพื่อนเฮ้ยตัวนี้มีกล่องเฮ้ยตัวนี้มีของเฮ้ยเอาของไปเฮ้ยเราได้ดาบคิริโตะมาว่ะดาบโคตรใหญ่แล้วก็ดาบ
อุ้ย ปืน ดับเลย
แล้วก็ปืนลูกโม่เฮ้ยผีเปรตเสียงมันดังมากเลยว่ะโหใส่หูเฮ้ยได้ยินดิเนี่ยเฮ้ยยิงขาไม่ได้เพื่อนเฮ้ยมันมาแล้ว
ได้ยินปะโอ้ย อุ้ย มาติดโอ้ย
เฮ้ยไอ้ยิง
โทษ
เฮ้ยผีเปรตนี่โอ้ย
มาติด
มันตีเราโคตรแรงเลยระวังยิงหัวมันรู้สึกว่าจุดอ่อนมันอยู่ที่หัวยิงตรงลำโพงไงปะยิงหัวมัน
ได้ โอเค
นี่โอ้ตีตายเฮ้ยอะไรต่อวะไม่รู้เพื่อนเราต้องไปตัวหนึ่งมีกระดาษเก็บมาแล้วตัวแรกยิงไปไหนอยู่ไหนนี่ยิงหัวมันเฮ้ยไม่ดีพี่เป็ดโอ้ยมันร้องเยอะร้องดังเหรอไอ้แก่นี่ไอ้เป็ด
เออกระดาษ เก็บ ลองดังหรอลองดังหรอ
นี่นะ เฮ้ยกระดาษแล้ว
กระดาษเก็บ
อะไรผ้าเช็ดตูดเหรอไม่ใช่
ไม่ใช่
เป็นรหัสลับเลยสักอย่างอ่ะเดี๋ยวค่อยคิดยิงหัวมันกันนี่เฮ้ยมี2ตัวมาทับกัน
สองตัวคนละตัวเฮ้ย
นัวโอ้ยเพื่อนระวังเราไม่มีชุดเกราะอย่าไปห้าวมากเดี๋ยวเราตาย
โอเค
โอเคนัวเอาดาบฟันมันนี่แน่
เอาลุย
มาดิไอ้ Siren Head เก่ามากเหรอเฮ้ยเพื่อนฉันเหลือ2หัวใจแล้วเพื่อน
เอาเฮ้ย
เฮ้ยกระดาษตดพลังกระดาษเช็ดตูดเฮ้ยพี่เป้มันเป็นอะไรไม่รู้มันชักมันชัก
เก็บ ไหน มัน
เห็นไหมเห็นยัง
ส่งมาช้าง
ส่งมาชักช่างมันเถอะเฮ้ยเพื่อนเรามาไขปริศนาไหมมันมีอะไรไม่รู้เนี่ย40
นะอะไร
40อ๋อมันน่าจะเป็นตัวเลขนะโอเคอ่ะแกใส่ตัวเลขตามฉันนะแกใส่ตัวเลขหน่อยเดี๋ยวฉันจะบอกตัวเลข4
ได้ อ่ะ
4แล้วก็ อ๋อไม่ใช่ เอาใหม่
อ่ะ
รู้สึกว่าตัวเลขที่ฉันไขนะ เอาตัวเลขแรกนะ9
9
9 1
1
2 0
0
แล้วก็0
0เฮ้ย
เฮ้ยถูกด้วยหุยฉันโคตรฉลาดเลยว่ะ
ไป โอ้โหนายมันอัจฉริยะโอ้ my god
โอเคทิ้งกระดาษเลย ทิ้งตัวโอ้โห บอส Siren Head เหรอเพื่อน
ก็ตัวอยากจะอยากปืนถึงนี่
ตัว ใหญ่เท่า ไอ้นี่เลยว่ะ
เทปเลย
ไอเสาสัญญาณเสาอะไรวะเขาเรียกนะ
เอาสายฟ้า
เสาไฟฟ้าก็ได้โหมันเป็นมันใหญ่มันเป็นใหญ่เหมือนลำโพงที่อยู่ในงานวัดเลยว่ะตรงสูงอ่ะเฮ้ยยิงมันยิงมันนัวมัน
เราจะต้องเปิดเพลงป่ะ เชิบเชิบเชิบ้
วู จะตายแล้วจะตายแล้วมันโคตรโหดเพื่อนมัน
เอ๊ะ อะไรอ่ะ
เฮ้ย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 ปุ่มเปิด
เอ้ยชนะ
เปิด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 ไว้
ชุบ
ไปเฮ้ย
เอ้ยเอา
พอไหมเฮ้ยด่านแรกเราได้ดาบมาแล้วว่ะเพื่อนเฮ้ย
โอ้โคตรจะแต่ยังไม่ได้ใช้เลย
ขาดชุดเกราะเอาแล้วฉันใช้แล้วโอเค1 2 3ไปเฮ้ยไปเพื่อนแต่ฉันว่านะตอนที่ฉันรู้สึกว่าวับเนี่ยนะตอนที่เรากำลังวับไปวับมาเนี่ยเราโคตรปวดหัวเลยวะนะมึนๆเนาะ
ไป เวียนหัว
มึนหัวมากเลยไปไปไปต่อไปเพื่อนต่อไปสีน้ำตาลเทาโอเค
ไป เทาๆไป
1 2 3ฮึบไปเพื่อนโอเคไปชึบแล้วก็โอเคอุ้ยรอบนี้เป็นด่านกระโดดว่ะสีดำ
เฮ้ย โอ้โห
ชึบโอเคผ่านเพื่อนมา
นายพาได้
ไม่รู้ฉันเทพ
เออ
เพื่อนมันมีแยกซ้ายกับแยกขวาแยกซ้ายน่าจะเป็นที่ใส่รหัสเหมือนเมื่อกี้ที่นายใส่จำได้ปะอันนั้นเหมือนเดิมนั้นแกไปรอใส่รหัสเดี๋ยวฉันน่าจะมีรหัสอยู่ขวามือแน่เลยว่ะ
อ่ะ โอเคโอเค
โอเคไปชึบ
ไปก่อนเลย
ผ่านแล้วชึบผ่านแล้ว
ชุบ
ชึบโอเคเฮ้ยเชฟไปก่อนเด้อแล้วก็ชึบโอเคแกไปซ้ายฉันไปขวาถูกต้องไหม
เออไปก่อนเลย เออต้องแยกกันอ้าวกับรวบ
ฮึบ โอ้ยเกือบร่วงเหมือนกันฮึบโอเคผ่านอยู่
ชุบชุบ
แล้วก็ไป
เออ
โอเคแล้วก็ชึบ เพื่อน โอ้ยกลับมาแล้วเฮ้ยชึบโอเค
เออ ไปก่อนเลยไปก่อนเลย
เจอกันเจอกันเจอกันอย่าให้ตกเด้อเพื่อนโอเคผ่านหนึ่ง
เออ มาเด้อมาเด้อมาแซ่บมาแซ่บ
ผ่านสองมาเด้อมาเด้อแสบๆผ่านสามแล้วก็
เออ เออ
ตรงนี้เราต้องกระโดดป่าวะเฮ้ยชุบผ่านสี่ผ่าน
เออ
โอ้ยมารอบใหม่เมื่อกี้ฉันตกตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ไปอยู่ผ่านเว้ยแล้วก็ชึบโอเคผ่าน
ถึงยังถึงยัง
ชึบผ่านใกล้ถึงแล้วเพื่อนแป๊บนึงชึบ ลื่นโอ้ยถึงยังเพื่อนถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้วถึงแล้วรอใส่รหัสอยู่
ไป นึงชึบโดดไปเลยแบบนี้ไงโดดแบบเทพๆแล้วก็ฮึบโอเคฉันตาลายมากเลยเพื่อนโอเคในนี้มีเกาะด้วยเพื่อนเดี๋ยวฉันจะไปฝากเด้อ
เออ
ไอ้เพื่อนรหัสก็คือ
อะไร
7381 7381
7381 เอ้ยเราได้แล้ว
ใช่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  ฉันกำลังฆ่าตัวตายเพื่อกลับไปหานายนะ
อ่า
เดี๋ยวนะฉันจะโดดไปหานายด้วยเนี่ยโถ่เอ้ยนายโคตรสบายเลยฉันจะโดดกี่รอบเนี่ยถึงจะไปหานายได้เนี่ยชึบแป๊บนึง
อะไร เดี๋ยวนะมันง่ายมาก
ฮึบ
easy มากฉันเชื่อว่านายไม่ร่วงหรอกมั้ง
ใช่เหรอ ฮึบโอเคฉันกำลังไปโอเคผ่านหนึ่ง ชึบโอเคผ่านชึบผ่านอยู่ชึบผ่านอยู่โอเคผ่านแล้วก็ชึบผ่านอยู่แล้วก็ชึบผ่านอยู่โดนไงวะน่ะ
เออไป เดี๋ยวจะเอานะ
โดนไงวะน่ะ
7381 ฮะ
73 ไปหนึ่งเพื่อนไปหนึ่ง โอเคแล้วก็ฮึบ โอเคผ่านเพื่อนไป เฮ้ยเฮ้ยแกทำอะไรอ่ะ
มันโยกออกได้
อย่าไปดึงมันออกสิถ้าดึงมันออกเดี๋ยวก็เข้าไม่ได้หรอก
ได้ระบบอ่ะ
73 8 1 73 8 1สวยสวยสวยแล้วฉันอ่ะแกใส่รหัสหน่อยใส่รหัสหน่อย
ได้7 3 8 1มาแล้วมาแล้วมาเสียบมาเสียบมาเสียบ
ชึบ โอเคมาเมื่อมาเด้อมาเด้อแซ่บๆเอาผ่านแล้วเหรอไป
โอเค
ต่อไป1 2 3เพื่อนตั้งแต่เรามานี่เราจะไม่เห็น Siren Head เลยเนาะตั้งแต่เรามาด่านนี้ใช่ปะ
เอ อยังไม่เห็นอะไร
เดี๋ยวนะเสียงอะไรวะ เสียงอะไรแวบๆโอ้โห เพื่อนมันมาแล้วเพื่อนเอาปืนไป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 ฉันลืมให้ฉันลืมให้เอาไป
นายมีปืนสองกระบอก เออ เออแต่
นัวนัวนัว มาดิมาดิมาเด้อแสบๆมาเด้อแสบๆมาเด้อมาเด้อแสบๆเฮ้ยทำไมมาดับไม่เอาดาบสีดำวะ
เอามาเด้อมาเด้อมาเด้อ มาเด้อมาเด้อ
มาเด้อแสบๆมาดิ
ดาบอ๋อเออว่ะ
มาดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราฆ่า Siren ไอเลยนะผีเปรตหัวหลอดไฟสำเร็จแล้วว่ะดูดิ
โอ้มันง่ายไปเปล่า
หลอดไฟเต็มไปหมดเลยดีแล้วดีแล้วง่ายดีแล้วโอ้โหหลอดไฟเต็มหมดเลยดูดิหลอดไฟเยอะมากโอเคไปไหม1 2 3ไปเพื่อนไปด่านต่อไปเถอะไปโอ้ยรู้สึกเหนื่อยมากเลยรู้สึกด่านที่3ไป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 มา
กลับบ้าน ไป
3 2 1วับ
เฮ้ย
เฮ้ยไปเพื่อนด่านต่อไปด่านอะไรวะเนี่ยโอ้โหเราต้องขี่เรือว่ะรอบนี้มาเร็วขึ้นมาตอนท้ายมาพร้อมยัง
อะไรอะ โอ้ย แกจะพาฉันตายใช่ไหม
ไม่แน่นอนไม่ เพื่อน
<laughs>
เราจะไม่ข้างล่างมันคือลาวาเหรอเดี๋ยวจอดดูก่อนจอดดูก่อนจอดดูก่อนโอ้ใช่ด้วยว่ะเพื่อนข้างล่างมันลาวามันโอเคเราใช้ค่อยๆหมุนนะ
จอด โอเคเรา
ฉันไม่อยากจะโม้นะฉันเคยแข่งกีฬาเกมหนึ่งฉันเคยไปที่หนึ่งของเรือแล้วแหละ
จะค่อยๆ เอ้ย
ฉันกำลังค่อยๆไปฉันกำลังค่อยๆโอเค
ระวังฉิงล่างแล้วล่วงนะ
ฉันกำลัง ฉันดิฟ ไปเพื่อนมารอบนี้ฉันจะพานายรอดเองนะฉันกำลังดิฟเรืออยู่แบบเมามันโอเคข้างหน้า
เออฉันเชื่อใจได้ ฉันเชื่อ
โอ้ข้างหน้ามันไม่มีกำแพงนี่ฉันว่ามีกำแพงมันดำๆตอนนี้ฉันกำลังหมุนฉันหมุนอยู่โอเคเพื่อนเฮ้ยข้างหน้าโอ้ยเฮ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 ้ยโอเคออกไปเพื่อนไปลุยโอนโอนโอน
โอ้ย โอ้ย เอาละ เออ
เฮ้ยเพื่อนเชี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอา โอ้ย
จะหล่นเพื่อนเรารอดได้ไงวะ
นั่นดิ
โอเคเอาเรือทิ้งไปเลยโอ้ไปด่านต่อไปด่านต่อไป1
ทิ้ง
2 3ลุย
เฮ้ย
ไปเพื่อนด่านต่อไปอะไรวะเนี่ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ยแสงอะไรแสบตาเฮ้ยเพื่อนผีเปรตหัวหลอดไฟ
โอ้ เออ
อ้าวไม่ใช่หลอดไฟหัวผีเปรตหัวจราจรเพื่อนรอบเนี้ย
ไป
ผีเปรตหัวไฟจราจรเอามาดิล่อมาดิมาดิไอ้ผีเปรตหัวไฟจราจรเหรอกระจอกมาดิดิหัวไฟจราจรเต็มเลยมันคือถนนทางม้าลายทางม้าลายทางม้าลาย
รอลากกลม ลากกลมลากกลม ลากกลม
ลากหัวเลยยิงหัวของผม
กลม
งัดหน้ามันงัดหน้ามันงัดหน้ามัน
มาคอมโบมาคอมโบมาคอมโบ
มาดิไอ้หัวหลอดไฟนี่
มาคอมโบมาคอมโบ
เบ้ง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 
มาตายมาตายฮะ
เฮ้ยงัดหน้ามัน
ยัด มาตายยังวะ
มันก็ตายแล้วแหละรอหน่อยรอหน่อยนัวนัวนัวเอาไปเจอลุย
เอาไปแก้รวมพวก
มาดิมาดิ โอ้ยตายแล้วตายแล้วอู้
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
อะไรนะ
เฮ้ยปืนเลเซอร์เพื่อนเอาไปเลย คนละครึ่ง
หุย
ว้าวไปหนึ่งใส่ถุงกันใส่ถุงปืนเลย
ว้าว
ว้าวไม่ใช่ปืนอะไรอะเลเซอร์เหรอดิน้องฉีดดิอุ้ยไม่ใช่เลเซอร์ว่ะเพื่อนมันน่าจะเป็นแบบปืน bomb อะ อุ้ย
โอ้
คนแรงว้าย
ยมันกันหักกันไกลมาก
อุ้ยดีดีดีทำดีทำดีทำดีมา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 นี่ตาต่อไปเพื่อนพร้อมเปล่าหนึ่งสองสาม เอ้ยเฮ้ยโดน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 ปืนลั่นปืนลั่นโทษทีโทษทีเฮ้ยนายไม่ได้เราบาดเจ็บใช่ไหมโอเคโอเคโอเคตาท้ายแล้วว่ะถ้าว่าตาท้ายน่าจะเดือดมันน่าดูเลยว่ะพอไหม
โอ้ย โอเครับไปรับไป ไม่ได้รับมาเจ็บโถใส่ชุดเกราะขนาดนี้ มันจะขนาดไหนก็เชียวอ่ะ
มาหนึ่งสองสามเฮ้ยด่านต่อไปด่านท้ายแล้วเพื่อน
เฮ้ย
เฮ้ยเพื่อนนี่มันผีเปรต Siren Head หกหัวดิ Dark Siren Head หนีแล้วหนีแล้วเอ้ยเอ้ยน่ากลัวน่ากลัวเสียงมันเหมือน Siren Head เลยฆ่ามันฆ่ามันนี่มันเฮ้ยตอนนี้มันมีหลอดเลือดข้างบนด้วยว่ะนัวมันนัวมันนัวมัน
มันแต่เทสนี่เหรอเออ เอาหูปืนแรงปืน
มันคือ Siren Head หรือตัวอะไรกันแน่วะผีเปรตหกหัวเออนั่นแหละช่างมันเถอะนัวมันนัวมันอ๋อมันเป็นปากนี่ว่ะเฮ้ยเฮ้ยนัวมันนัวมันนัวมันนี่อ่ะเฮ้ยแต่เสียงมันเหมือน
แรง โอ้ปากมันเยอะมาก
Siren Head เลยเว้ยเฮ้ยเราต้องเอาปืนไอ้นี่ยิงมันว่ะเอาปืนเลเซอร์ยิงมัน
ก็คือทะเลเฮสเนี่ยเหรอ เอาเหรอ
ตุ้มตุ้มตุ้มโอเคเริ่มลดมาเริ่มลดมาตุ้มเอ้ยลดอยู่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 ชาร์จ
เช็คว่าไป ชาร์จ
ตุ้ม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 
โอ้ โห
ตุ้ม
เหลือล่าไงล่ะเสียงดังหรอ
ตุ้มเฮ้ยยิงไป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 เดี๋ยวฉันเอาตามตีมัน
reload ดี reload ดี
นี่แน่นี่แน่นี่แน่เฮ้ยมันตีเราไม่ค่อยเข้าเลยเพื่อน
เพราะว่าเราใส่ชุดเกราะหมดแรงหมด
เฮ้ยหัวเท่หรอเท่หรอ ตุ้ม
เออ
ตุ้มตายซะ
หัวคมคม
เล่าวงโคมเล่าวงโคม ฆ่ามันฆ่ามัน
เออเออ
นัวมันนัวมันตายซะทีไอ้แก
ไปไกลแล้วไกลแล้ว
ตายซะทีโอ้ยโอ้ย โอ้ย
ไม่ไหวแล้ว
โดนต่อไว้โดนต่อไว้ ปั๊มปั๊ม
ปั๊ม
ปั๊ม
เออเออ
ตุ้ม ตุ้มชิกตุ้มชิกตุ้มโอ้โห
อุ้ย โอ้โห
รวยเว้ยรวยเว้ยเฮ้ยโอ้ยแต่ว่ารู้สึกได้ของมามองหน้าลุงมะขามมันลอยมาเลยว่ะมันลอยมาแล้วบอกว่า
เอ้ยเอ้ยเออ ได้ดิ
เอามาให้ลุงเอามาให้ลุงพูดอย่างนั้นอ่ะ
หลังไม่ดีเลยวะ
เราเอาไปเที่ยวไหม
น่าสนใจ
ไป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 กลับดีกว่าเพื่อนไปไปผมไปนอนลุงมะขามแล้ว
หนีดีกว่าหนี
เฮ้ยเสียงอะไร
อุ้ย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 
เสียงลุงมะขามมันลอยมาในหัววะโอเคไปหนึ่งสองสาม
นั่นดิ
go